หน่วยที่ 8 การจัดการหน้าเว็บเพจและหน้าคลังภาพ เว็บไซต์แต่ละเว็บจะมีหลายหน้าด้วยกัน แต่ละหน้าก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ซึ่งอาจจะเป็นสินค้าแต่ละประเภท หรือเรื่องแต่ละเรื่อง แทนที่จะอยู่ในหน้าเดียวกัน โดยใน WordPress นั้น มีการจัดรูปแบบหน้าเว็บเพจหลายแบบ โดยนำบล็อกมาช่วยในการจัดทำหน้าเว็บ และการทำเว็บไซต์ ขายสินค้าหรือพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะ ก็จะต้องมาหน้าที่แสดงสินค้าที่จำหน่าย โดยอาจจะทำให้รูปแบบของคลังอาจทำในรูปแบบของคลังภาพหรือแกลเลอรี่ การจัดการหน้าเว็บเพจนะเว็บเพจก็คือหน้าย่อยๆในแต่ละหน้าของเว็บไซต์ หากคลิกเข้าไปในเว็บไซต์และคลิกต่อไปในหน้าเลือกสินค้า หน้าเลือกสินค้าก็คือหน้าที่เราเรียกว่าเว็บเพจ ส่วนเว็บไซต์คือทุกสิ่งทุกอย่างที่รวมเข้าไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเว็บเพจหรือโฮมเพจเมื่อรวมกันแล้วจะกลายเป็นเว็บไซต์หนึ่งเว็บ การจัดการหน้าเว็บนะเพื่อให้เป็นความระเบียบ และสวยงาม โดยอาจจะกำหนดโครงร่างหรือ layout เนี่ยก่อนที่จะลงมือปฏิบัติใน WordPress จะมีเรื่องของการจัดหน้าเว็บเพจด้วยบล็อก ในที่นี้จะกล่าวถึงเครื่องมือของการจัดหน้าเว็บเพจด้วยบล็อก โดยมีวิธีปฏิบัติดังนี้ ในการนำเสนอนี้จะนำเสนอในรูปที่เรา capture มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ เราก็จะมี วิดีโอ ที่เกี่ยวเรื่องของการปฏิบัติการสร้างเว็บด้วย WordPress จริงๆ อีกต่างหาก นอกเหนือจากในหน่วยการเรียนนี้ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ พอเราเข้ามาในหน้าเว็บของฉันก็คลิกที่คำว่าหน้า มันก็จะมีเมนูที่เราทำไว้ใช่ไหมครับ Contact Gallery Blog นะก็จะมีเมนูที่ว่าอ้าวเราคลิกที่หน้าบล็อก ตอนนี้เราจะทำหน้าบล็อกนะ พอเราคลิกที่หน้าบล็อกก็จะมาหน้าบล็อกลงหลังนี้นะครับ เราก็จะใส่ title ใส่เมนูอะไรก็ได้แล้วแต่เนาะก็เหมือนกับที่เราทำในหน้าแรกนะครับ อ้าวคลิกที่เพิ่มบล็อก เราก็จะค้นหา ดูทั้งหมดก็ได้นะคลิกที่ดูทั้งหมด ถ้าเราจำไม่ได้ไว้นั่นอะไร ในตัวดูทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีให้เหลือรูปแบบให้เลือกเยอะแยะเลย นะครับ เราจะแบบไหน อันนี้แบบ widget อันนี้แบบทีม อันนี้เป็นแบบฝังนะ อันนี้เป็นแบบ earn นะมีอะไรให้เรียนรู้เยอะแยะใน WordPress มีเครื่องมือสำเร็จรูปให้เราทั้งนั้นเลยนะครับอ้าวเรากลับมาคลิกที่หน้าใหม่ พอคลิกที่หน้าเสร็จปุ๊บ ตรง เราก็จะขึ้นเมนู Contact Gallery ตอนนี้ พอขึ้นหน้านี้นะขึ้นหน้าจะขึ้นพวกนี้มาให้เหมือนกับที่เราเปิดดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อ <coughs> ก็จะมีเห็นไหมตรงยังไม่ได้ตั้งชื่อนี่นะ ปึ๊บแล้วก็ดับเบิลคลิก เสร็จแล้วเราก็ตั้งชื่อนะ เป็นศิวัชช็อป 2020 โอเค ก็จะตรงคำว่า home อย่างหน้าแรกจะเป็นคำว่า home ใช่ไหม home นี่เราเปลี่ยนก็ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นชื่อ แล้วนี่ก็จะเป็นแบนเนอร์อะไรของเรา ต่อไปมาการจัดการเกี่ยวกับหน้าคลังภาพ คลังภาพหรือแกลเลอรี่คือแหล่งเก็บหรือรวบรวมรูปภาพไว้ที่เดียวกัน เพื่อสะดวกในการค้นหา นะการจัดการหน้าคลังภาพที่ได้ทำเพิ่มไว้ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการแสดงรูปสินค้าที่ต้องการขายโดยมีวิธีปฏิบัติดังนี้ เราก็มาเลือกเมนูแกลเลอรี่คลิกเข้ามานะก็จะมาหน้าแกลเลอรี่ตรงนี้ เราก็คลิกที่เพิ่มบล็อก ไปเลือกแบบแกลเลอรี่แกลเลอรี่ดูทั้งหมด เราไม่ดูนะ เพราะถ้าเราคลิกตรงนี้ ถ้าเราโชว์เห็นแกลเลอรี่ถ้าเราไม่เจอเราก็ search หาคำว่าแกลเลอรี่เนาะ ก็จะขึ้นบล็อกนี้มาให้อัตโนมัติ เนาะ เราก็คลิกที่อัปโหลดแล้วไปเลือกรูปภาพ คลังภาพก็คือมีภาพมากกว่า 1 ภาพเนาะเราก็เลือกรูปภาพในที่นี้เลือก 6 รูปนะก็คลิกที่ Open ก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้โอเคไหม นะทีเดียวเลยเป็นบล็อก ให้ เรามาคลิกเปลี่ยนชนิดหรือรูปแบบบล็อกก็ได้นะเราคลิกที่เครื่องมือตรงนี้ นะครับมันจะมีแบบ slideshow แบบไทยแกลเลอรี่จะมีหลายแบบให้เราเลือกนะ ถ้าเราลองเลือกแบบ slideshow ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เลือกแบบแกลเลอรี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะมี แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ ถ้าเลือกแบบ premium content ก็มีนะ premium content ก็จะมีรูปแบบให้เลือกหลังจากที่เรารูปมาละเราจะจัดแบบไหนก็ได้นี่แบบภาพปะติด อันนี้แบบอะไรแบบสมดุล อันนี้เป็นแบบเรียงแนวตั้งนะ เรียงตั้งก็เรียงลงมาอย่างนี้เลย นะครับ แบบคอลัมน์มี2คอลัมน์ อันนี้แบบ image แบบอะไร แบบ crop นะครับก็จะเป็นแบบกรุ๊ปนะก็จะเป็นแบบนี้ แบบในที่นี้จะเลือกแบบ Tile Gallery ก็จะเป็นแบบรูปใหญ่หนึ่งรูปแล้วที่เหลือก็จะเป็นรูปเล็กประกอบ นะ ถ้าเราต้องการเพิ่มรูปภาพเราก็คลิกที่ Upload an Image ขึ้นมาอีกได้เนาะ ต่อไปถ้าเราเพิ่มรูปภาพเนาะก็คลิกที่เพิ่มบล็อก แล้วไปเลือกรูปแบบภาพอีกว่าเราแบบไหนในที่นี้เราเลือกแบบภาพปะติดก็จะขึ้นบล็อกแบบนี้อันนี้คือเรา อะไรเราเลือกรูปแบบก่อนที่เอารูปภาพมาใส่ เมื่อสักครู่นี้เราเอารูปภาพมาใส่แล้วเราเปลี่ยนรูปแบบได้ นะอันนี้เราเลือกแบบ เราเลือกรูปแบบก่อน ก็จะขึ้นคำว่า upload upload เนี่ยเราก็คลิกที่ upload upload รูปภาพมาใส่ นะครับ คลิกที่ upload แล้วเลือกรูปภาพ แล้วเรา open ไป มาหนึ่งรูป อันนี้คือรูปใหญ่ สมมติรูปหลักเราจะเอารูปนี้ รูปต่อไปเราก็ insert upload นะคลิกที่ upload มาใส่จนครบทุกช่อง ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เครื่องมือในการจัดการรูปแบบบล็อกนะก็คลิกที่เครื่องมือนี้เปลี่ยนชนิดหรือรูปแบบบล็อกก็ได้อีก หลังจากที่เราเลือกไปแล้ว เราจะเปลี่ยนก็ได้นะเราจะเปลี่ยนรูปแบบอีกก็ได้นะครับ ทีนี้นอกจากนี้นะเดี๋ยวเราจะมีให้เลือกอีกนะ แบบสไตล์นี้นะก็มี tile mosaic นะแบบ circle ก็คือแทนที่เป็นเหลี่ยมๆก็เป็นวงกลม นะแบบ square tile แบบ tile column นะอันนี้ก็จะจัดการได้อีกนะครับ เปลี่ยนการจัดตำแหน่งก็ได้ คลิกเครื่องมือการจัดตำแหน่งไม่มีจากกึ่งกลางกว้างกว้างเต็มจอก็ได้ หรือ edit gallery เข้าไปแก้ไขหรือ pick and image feature ก็ได้ ถ้าเราเลือก เดี๋ยวถ้าเราเลือก pick and image feature ก็จะเป็นแบบนี้ จะเลือกแบบ original black and white sepia ก็จะนี้หรือจะคลิกที่ตรงจุด 3 จุดตรงนี้นะก็จะมีเห็นไหมมีให้เลือกคัดลอกทำสำเนาแทรกก่อน ลบบล็อกก็ได้ ก็จบหน่วยที่8ทางนี้นะครับ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดมีใบงานเพื่อซักซ้อมทบทวน แล้วอย่าลืมเราจะมีวิดีโอที่ทำใน WordPress โดยตรงเลย รวดเดียวจบนะครับ ก็ไว้เดี๋ยวศึกษาเพิ่มเติมจากของจริงก็ได้นะแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นหน่วยสุดท้ายคือหน่วยที่ 9 นะครับ จบหน่วยที่ 8 ก่อนนะครับ สวัสดีครับ